สวัสดีครับพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะครับ 0966614848 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ EP นี้นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ ลูกค้าใหม่มีบริการเก็บเงินปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้า เก่าก็ได้เหมือนกันนะครับ มาเลยหน้าพระใหม่ๆสดๆซิงๆเรามาเริ่มองค์ที่1กันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับปี24นะครับนี่นะครับมีกระเทาะนิดนึงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี24ครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จนะครับสีแดงนะครับนี่นะครับหลังภาษาจีนนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่2นะครับสมเด็จหลังภาษาจีนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วเนื้อทองแดงครับผม นี่นะครับ รุ่นพิเศษนะครับปี38นะครับองค์นี้องค์ที่3ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับจะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่4ครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่5นะครับเป็นขุนแผน หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับนี่ตะกรุด2ดอกนะครับ องค์นี้องค์ที่5ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับเป็นพระกิ่งนะครับเนื้อสำริดนะครับนี่นะครับพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับอายุ103ปีนะครับเหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่มีโค้ดเลข1นะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่8นะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อศิวลีนะครับตีหลวงพ่อกวยเลยนะครับเหรียญหล่อศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่8ครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ นี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับนี่เลยปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับแช่น้ำมนต์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับนี่นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับมาพร้อมกรอบไมคอนสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกรุ่น2เนาะรุ่น2นี่ ขอบประกบ องค์นี้องค์ที่13นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับฐานสูงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับเหรียญหลวงพ่อเสือวัด สัทกรอะไรรุ่น1นะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่15นะครับหลวงพ่อเสือนะครับด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเสือ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่16นะครับเป็นพระผงนะครับรุ่น1หลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับ รุ่นพระผงดวงเศรษฐีนะครับรุ่น1นะครับนี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่16นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ นี่นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่มีผงตะไบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่18นะครับจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ปลดหนี้นะครับ เนื้อทองแดงลมดำเดิมๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่18ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับนี่เหรียญพระพุทธชินราชนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับเป็นพระกุยอดขุนพลนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่นะครับใครรู้ที่กุไหนจัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่นั่งบัวนะครับ นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับ เป็นพระกุนะครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่23นะครับ นี่พระปิดตาหลวงปู่จีนหรือเปล่าหรือหลวงปู่ไข่นะครับ นี่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่24นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ผงคุกลักนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้กุไหนนะครับ ไม่รู้กุไหนนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เกจิไหนด้วย องค์นี้องค์ที่24นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่25นะครับ นี่เลย เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ฉลองหอระฆังนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดธรรมศาลานะครับ นี่เหรียญเล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายใหญ่นะครับ นี่มีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะครับ มีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะครับ ขี้เบ้าเดิมๆดินไทยเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ นี่นะครับ เป็นขุนแผนอุ้มไก่เนื้อดินนะครับ ขุนแผนอุ้มไก่เนื้อดินนะครับ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่สวงนะครับ บ้านถะลมอะไรนะครับศรีสะเกษรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งนะครับ องค์นี้องค์ที่27ครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่28นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่28นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อทองแดงครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่เนื้อจัดมากนะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ โอ้ไม่ใช่ดีเป็นอาจารย์เผ่าดีเนาะมีตาสัญลักษณ์ สมเด็จอาจารย์เผ่านะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ มีตานะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนี่ เยอะๆแบบนี้ไม่รู้ว่าขุนแผน วังหน้าหรือเปล่านะครับ ตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะครับ แต่เป็นพิมพ์หลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่31นะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เป็นคล้ายๆซุ้มนะครับ เป็นคล้ายๆซุ้มชินราชนะครับ นี่นะครับ เนื้อดินนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ใครรู้ที่ใครชอบจัดไปเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เนื้อ เก่าๆนะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับ จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ขี่ไก่นะครับ นี่ลงรักนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่สวยดีนะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่34ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปี05นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ปี05นะครับ องค์นี้องค์ที่36นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับ เป็นพระกุนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ นี่นะครับ พระนักเลงนะครับ เหนียวมากหลวงพ่อโตนะครับ กุวัดบางกระทิงนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่38นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่เนื้อนะครับ เนื้อจัดเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับ สมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่39นะครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับ นี่นะครับโอ้โหเลี่ยมเลนสุดคลาสสิกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่40นะครับ เป็นเหรียญนะครับครูบาศรีวิชัยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ น่าจะออกวัดเขารูปช้างนะครับ นี่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับนี่นะครับ ด้านฐานนะครับเป็นรูปช้างนะครับนี่นะครับน่าจะออกว่าเขารูปช้างนะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่นะครับรุ่นพิเศษอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับนี่นะครับเป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่44นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับเป็นนี่นะครับเจ้าสัวนะครับเนื้อผงยาจินดามณีนะครับหลวงปู่บุญนะครับเจ้าสัวเนื้อผงยานะครับหลวงปู่บุญนะครับ องค์นี้องค์ที่45นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยรุ่นแรกเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับนี่เหรียญอาจารย์ฟั่นองค์นี้องค์ที่47นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่48ครับผมเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่ เนื้อแห้งเลยนะครับคราบกุเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่48นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับ นี่ดีกว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ 0966614848 นะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับ มาองค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับจะเป็นนี่นะครับพระร่วงนะครับรางปืนพิมพ์กลางนะครับ นี่นะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่52นะครับ นี่หลวงพ่อเงินนะครับ ก้นหอยนะครับ แปลกๆนะครับ พิมพ์ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่53นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองหลวงปู่บุญจัดสร้างหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ พร้อมกล่องนะครับ นี่เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับ นี่นะครับ ผิวลุ้งๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่55นะครับ นี่ดีกว่าอ้าวสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58นะครับ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับ กุบ้านกลางนะครับ เคลือบสีฟ้าเลยนะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่58ครับผม องค์ต่อไปครับ องค์ที่59นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ นี่เนื้อหาจัดจ้านนะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อสีแดงนะครับ สีสบู่เลือดนะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่61นะครับเป็นสมเด็จเนื้อ ชินตะกั่วนะ เขียนว่า วัดรอนพัทลุงปี2509นะครับ นี่นะครับ สายใต้นะครับ สมเด็จสายใต้นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม นี่ องค์นี้องค์ที่63ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับ จะเป็นแหวนพิรอดหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่65นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ แต่เป็น เขาเรียกว่าเป็นหล่อโบราณนะครับคลาสสิกดีนะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับ ใครรู้ที่ใครชอบจัดไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่66นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่แพ้วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ พระเนื้อชินสนิมแดงยอดขุนพลนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับ พระยอดขุนพลนะครับ เนื้อชินสนิมแดงครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่68นะครับ เป็นเหรียญพ่อแดงเนื้ออัปปาก้านะครับ เลี่ยมเลนเดิมๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่68ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่69นะครับ ขุนแผนนะครับ ทรงพลใหญ่นะครับ นี่กรุบ้านกลางนะครับ องค์นี้องค์ที่69นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่70นะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ น่าจะออก วัดสุทัศน์นะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่71นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อออกสีดำนะครับ อะไรกุอะไรคร่าวๆสักอย่างนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่71นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่72นะครับ เป็นเหรียญโล่อาจารย์เฮงนะครับ นี่เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่72นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่73นะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับ รุ่นแรกนะครับ พระผงปากน้ำครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่73ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่74นะครับ นี่เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ ผิวหิ้งดีนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75นะครับ เป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่75นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่76นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อ สำริดนะครับ นี่เนื้อสำริดนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่76นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่77นะครับเป็นเหรียญปู่ศรีอายุยืนเนื้อปากก้านะครับปี17นะครับ องค์นี้องค์ที่77นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่78นะครับนี่พระกุสายเหนือนะครับนี่นะครับพระกุสายเหนือนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่78นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่79นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่80นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่81นะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับเนื้อนะครับเนื้อหามวลสารนะครับนี่นะครับเก่าเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่81นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่82นะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับอายุครบ100ปีนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ หูเหรียญเชื่อมด้วยองค์นี้นะครับห่วงเหรียญเชื่อมด้วยองค์นี้องค์ที่82นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่83นะครับเป็นหลวงพ่อปานขี่นกนะครับนี่ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่83นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84นะครับ เป็นพระปิดตานะครับแร่บางไผ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่84นะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่85นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่85นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่86นะครับเป็นเหรียญปู่ไข่นะครับเป็นเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับใครจะเอาไปคู่กับเหรียญทองแดงก็ได้นะครับองค์นี้องค์ที่86นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่87นะครับนี่นะครับเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ หูยานนะครับหูยานลพบุรีนะครับนั่งบัว2ชั้นนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่87นะครับ ขนหมา <laughs> องค์ต่อไปนะครับองค์ที่88นะครับเป็นเหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะครับนี่เนื้อปากก้านะครับ องค์นี้องค์ที่88ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 89 นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับ นี่พระรอดไอ้หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะครับ รุ่นแรกนะครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่ 89 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 90 นะครับ เปิดยังไงเอ่ย นี่กล่องกำมะหยี่นะครับ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ มีกล่องกำมะหยี่ให้พร้อมเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 90 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจโทรมาทักไลน์มาได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 91 นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ อภินิหารรวยเงินล้านนะครับ สวยนะครับ เป็นพระใหม่แต่สวยนะครับ เทดินไทยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 91 นะครับ พระสวยนะครับ นี่นะครับ น่าเก็บสะสมได้นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ 91 นะครับ เป็นพระใหม่ย้อนยุคนะครับทำสวย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 92 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มหน้าทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 92 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 93 นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกเช่นกันนะครับ เปียกทองคำแท้นะครับใครตอนต้นคลิปมีเหรียญกระไหลนะครับ เอาไปคู่กันก็ได้นะครับ องค์นี้องค์ที่ 93 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 94 นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เนื้อจัดดีนะครับ มีเม็ดแร่เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่ 94 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 95 นะครับ นี่นะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ 95 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 96 นะครับ เป็นพระสมเด็จม้วนนะครับ นี่สุดคลาสสิกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จม้วนเป็นตะกรุดเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 96 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 97 นะครับ จะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 97 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 98 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ 98 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 99 นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 100 จะเป็นเหรียญอาจารย์นำรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 100 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่สนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ